เอาครับมื้อนี้ มา มาบ้านเอ้ยครับ มาบ้านเอ้ยมาพอดีเหมาะเจาะเลยครับเพิ่นกำลังเฮ็ดขนมพอดีครับ โอ้ยลาบปากอยู่แล้วครับ เฮ็ดขนม
เอ้ย วิวหนูไปเข้ากล้องกับพ่อเลย
นี่ได้ครับใช่ยังครับนี่ใช่ยัง
หัวโพ ใส่ถั่วเหลือง
ใช่ถั่วเหลืองครับ
ขอเข้าไปหน่อย ค่ะขอเข้าไปหน่อย
ไปไหน ใส่ถั่วเหลืองด้วยครับนี่ มาเบิ่งเพิ่นห่อครับ
อร่อย
อันนี้ห่อหาก็ได้ หน่อยนึงครับ เป็นไงครับฝีมือโอเคบ่ครับ
เป็น
ผ่านอยู่บ่
เขียนไม่เป็น
เอองามๆครับ เฮ็ดไปใช้นี่เฮ็ดกินซื่อๆนี่บ่
เห็ดกินซื่อ
เฮ็ดกินครับอยาก อยากเลยเฮ็ดกินครับ
อู้โนดแบบนั้นง่ายกว่าสวยคน
มาบ่ได้บอกเพิ่นดอกครับ มาก็พอดีเห็นเลยครับ
มาเอง
เห็นเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดพอดีพอดี มาเด้อผู้ใดอยากกินน้ำก็ได้
มือเขามาบอกว่าดอก ก็คือสิมาตอนคำคำพอดอก
เอาก็มา เอาก็มา
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลังบ้านเพิ่นก่อนครับ เอาครับ อันนี้หลังบ้านเพิ่นครับ เครื่องปลูก เป็นทุ่งนาครับ ทุ่งนาบ้าน มะกล้วยครับ โอ้มะกล้วยสุกเขียวครับ อันนี้คอกงัวครับอันนี้คอกงัว มีแต่คอกครับงัวยังบ่มี มาพามาเบิ่งกล้วยสุกเขียวครับ เอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับคุณนะจักหวีนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดหวีเก้าหวีครับ เครือนี่เก้าหวี กล้วยสุกเขียวครับ
ทางพุทธก็มีเครือนึง
ตัวนั้นกำลังงากอ่อนอยู่ครับกำลังเป็น
อยู่นี่ก็มี ข้างหลังก็มี
ตัวนี้ตัวนี้คือจี ใกล้จะได้ตัดแล้วครับตัวนี้ นี่จักหวีนี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อันนี้เก้าหวีครับ เครือนี่เก้าหวี ครับ อันนี้มาอย่างฮะ
หมากมอน
ภาษากลางไม่ยังก็
ม่อน
ฮะ
หมากใบม่อน
ใบมอน
เออ
กำลังชุกครับนี่ครับ
ลูกใบม่อน
ภาษานั่นเด็กเขาว่าอย่างนี่
หมากมอน
นี่ครับลูกงามๆเลยครับ โอ้ยเป็นตาหวานครับ ก็จีหวานแห้งครับ สีดำเลยครับ อืม หวานหวานครับ อืมหวานแห้ง ดกอยู่ครับคุณนะ กำลังแดงกำลัง เหลืองครับจะได้กระชุกแล้วครับ บ้านบ้านนาครับบ้านนา บ้านนาของพี่สาวสกลนครครับบ้านทัศลาครับมาเยี่ยมมายามเพื่อนมาบรินัดหมายครับ มาเล่นน้ำเพื่อน ทุ่งนาครับ บรรยากาศดีครับ ไก่กาครับกระลายนะ อืมตัวนี้งามอยู่ครับตัวนี้ แท็กแดงนะครับอืม หญ้าเขียวอยู่ครับ ฝนตก ฝนตกวันอาทิตย์ก่อนนะครับ มีหญ้าเขียวให้งัวพอได้กินอยู่ครับพอได้เล่มอยู่ นี่อันนี้พ่อครับพ่อแขมพ่อจากปีไรเจ้าปีเนี่ย เจ็ดสิบแปดแล้วครับกำลังคิดเจ้าอายุเจ้าของอยู่ครับคิดยังบอกเจ็ดสิบแปดแล้วเด้อเจ้าฮะ พ่อแขมครับ เจ็ดสิบแปดปีแล้ว
เออ ถ่ายไปให้ผมไปเลยเบิ่ง
ฮะ ไม่ หาย่างเลาะอยู่ครับ
ระวังงัวโคมเด้อ
โอ้ยอยากกินต้มไก่มาเด้อครับเด้อ บ้านนา บ้านนาปะซาบ้านทัศลา นี่ครับคนนะ งัวกับตัวบักใหญ่ครับคนนะงัวดำ อืม งัวกับตัวพี่ๆครับไก่เอ้ย อ้าวตรงให้นาปะซาบ้านทัศลาบ้านพี่สาว ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ได้ครับเด้อกดติดตามเพื่อมีคลิปดีๆลงให้เบิ่ง ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาได้ ขอบคุณครับ